Welcome back to my YouTube channel today, we're diving into a full review of one of the most anticipated car of the year, the 2025 j t x f o g e d Able e n t r y into the competitive mid-size SUV segment, the f o g e d is turning h e a d with its futuristic design, impressive interior, and performance u p g r a d e that truly set it apart. Starting with the exterior, the 2025 j t x f o g e d boasts a striking, aggressive design language. เดอะสลิกลิทแมทริกเฮดไลท์อาร์ซิมเลสต์รีอินทิเกรตต์อินทูเดอะชาร์ฟเฟิร์นฟาเซียกิฟวิ่งเดอะเวชิเคิลเอไฮเทคพรีเมียมฟิล์เอซัลเท็ดฮูดแอนด์ไวคริวอัมพลิฟายอิดคอมเมนดิ่งโรดพรีเซนต์ไวแอโรดินามิกไลอ์อัครส์เดอะไซน์นอตโอนลี่เอ็นฮันอิดลุคบัดอัลโซอิมพรอฟเอฟฟิเชนซีเดอะยี่สิบอินอลลอยวิวคัมสแตนดาร์ดออนไฮเออร์ทรีมแอนด์แอดทูเดอะสปอร์ตี้คอนฟิดเอนซ์สเตนอัลรอบเดอะแบ็กเอคอนติเนียลอาร์ซิลิทเทลไลส์สตริปคอนเน วายเดอร์ดูอัลเอ็กซ in ์เฮาส์ท in ิปแอนด์เรียดิฟิลเซอร์หินแอดเดอร์เพอร์ฟอร์แมนต์วิดอินสเต็ปอินไซด์แอนด์ยูอิมเมดเดียร์ลี่ครีเอทด้วยเอไฮเอ็นแคบินแดชบาลานซ์เทคโนโลยีแอนด์คอมฟอร์ตเดอะเซ็นเตอร์พิซซ์อีสเอมาซิฟสิบห้าอินน์อินโฟเทนเมนต์ดิสเพลย์พรายวิดเอสิบสองจุดสามอินดิจิตอลอินสตูเมนต์คลัสเตอร์ซอฟต์ทัชแมทเทอเรียลแอมเบียนท์ไลทิงแอนด์เอพานอเรมิกซันรูฟครีเอทเอลักชัวเรียสแอนด์แอรีอะตโมสเฟีย เดอะซีดอัพฟินิชเชตในพรีเมียมเลเทอร์วิดพาวเวอร์แอตจัสม์เมนต์และเมโมรีฟังชันเอเวอเรเบิลออนเดอะฟรอนต์โรลเรียบาร์เซนเตอร์เอนจอยอัมเบลลีครูมและอินดิวิเดอลคลีเมดโซนเพอร์เฟกต์สำหรับลองแฟมิลี่ไกด์เอเวอรี่ดีเทลจากเดอะบรัสเชตอลูมิเนียมแอคเซนต์ถึงเดอะคัสตอมมิซับเบิลดิจิทัลอินเทอร์เฟซโชว์คอมมิทเมนต์ตูอินโนเวชันแอนด์ยูเซอร์เอ็กเพรียนต์อันเดอร์เดอะฮูดเดอะเอฟโอจีดีดีเอสแอนด์ดีเซปไพร The base model f e a t u r e a t u r b o c h a r g e 2.0L inline 4 producing 255 horsepower. While the top trim pack A hybrid assisted 3.0L V6 pushing out 385 horsepower. Acceleration is smooth and responsive, with the 0 to 100 km/h sprint taking just under 6 seconds in the performance trim. The ride quality is r e f i n thanks to adaptive suspension, and handling is tight and confident. Making it enjoyable on both highway and t w s t road. Fuel efficiency has also been improved with hybrid model achieving a n estimated 38 mpg combined. As for pricing, the 2025 JT XF OGD e s t a r t at around 39,000 for the base trim and c l i m b up to 54,000 for the fully loaded hybrid version. Considering the level of feature, performance, and design, it offers strong value in its class. Overall, the FOTED is a standout SUV for those who want futuristic styling, a feature rich interior, and solid performance without breaking the bank. Let us know what you think in the comments and don't forget to like and subscribe for more reviews like this.